สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดีพบกับ LT Vision
สัมพันธ์ไทย
บ่แม่นความเร็วสูง รถไฟความเร็วปานกลางเด้อ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ แอดมินแฟนเพจ Facebook คนเดินทางลาว ได้โพสต์รถไฟจีนนะครับ จอดที่เมืองไซแขวงอุดมไซ ซึ่งหัวรถจักรดีเซลในภาพนี้เป็นรถบรรทุกอุปกรณ์ วางรางรถไฟนะครับ จากนครหลวงเวียงจันทร์ไปถึงบ่อเต็นนะครับ และเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาเป็นวันแรกนะครับ ที่มีการวางรางรถไฟจากเมืองนาไซทอง นครหลวงเวียงจันทร์ดำเนินการก่อสร้างโดยบริษัทรถไฟเลขสองของจีน และเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาที่ผ่านมาการวางรางรถไฟระยะทางกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร ก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามแผนการเดิมนะครับ ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัทรถไฟเลขสองนะครับ จะนำหัวรถจักรนะครับ ก็คือรถไฟตัวจริง มาทดลองวิ่งบนรางเหล็กกล้าและทดสอบระบบไฟฟ้า รัฐบาลลาวกำหนดเปิดเที่ยวรถไฟปฐมฤกษ์ก็คือวันที่ สอง ธันวา ซึ่งเป็นวันชาตินะครับ หรือวันครบรอบ หกสิบสี่ ปี แห่งการเปลี่ยนแปลงการปกครองในสปป.ลาวครับ โครงการรถไฟลาวจีนจะใช้เงินลงทุนประมาณ หกพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ สองแสนสามหมื่นแปดพัน ล้านบาทเลยนะครับ ระยะทาง สี่ร้อยยี่สิบสองจุดห้า กิโลเมตร เริ่มต้นที่เมืองนาไซทอง นครหลวงเวียงจันทร์ถึงเมืองบ่อเต็น แขวงหลวงน้ำทา ติดพรมแดนจีนนะครับ โดยทางรถไฟสายนี้จะเชื่อมต่อสายที่มาจากเมืองคุนหมิงบ่อหานในเขตมณฑลยูนานครับ ทางรถไฟจะใช้รางขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร มี สามสิบเอ็ด สถานี รวม ห้า สถานีหลัก วิ่งผ่านอุโมงค์ เจ็ดสิบหก แห่งนะครับ มีความยาวทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดเจ็ดแปด กิโลเมตร แล้วก็มีสะพาน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ สะพานนะครับ ที่มีความยาวรวมถึง หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า กิโลเมตรครับ ขบวนรถไฟลาวจีน ไม่ใช่รถไฟความเร็วสูงนะครับ เที่ยวนี้ แต่เป็นรถไฟความเร็วปานกลาง ถ้าขนส่งผู้โดยสารก็จะวิ่งความเร็วเต็มที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าขนส่งสินค้านะครับ จะวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ พบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า สบายด
กดติดตีาม กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ